ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชม ไปชมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเชิญรับชมได้นะครับ ไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูนะครับก้อนเมฆสีรุ้งนะครับ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่ หาดูหาชมได้ยากมากนะครับให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับตอนนี้นะครับ เรามาดูนะครับ สีรุ้งนะครับจะซูมไปใกล้ๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอ่าเป็นสีที่งดงามนะครับงดงาม หาดูหาชมได้ยากนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเย็นๆนะครับในยามเย็น ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับไม่ได้เกิดนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ งดงามมากนะครับ ไปใกล้ซูมเข้าไปใกล้ๆนี่นะครับ มันก็จะค่อยๆเคลื่อนนะครับเคลื่อนไป อันนี้คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
สวยดีเนาะดาวนะชัดกว่าเมื่อกี้นะ นะเมื่อกี้ยังไม่ชัดเท่าตรงนี้นะ แต่ชัดตรงนี้นะตรงนี้จะ ตรงหัวนู่นนะ
ทางด้านหัวนี้จะเด่นชัดนะครับ
เห็นไหมตรงหัวนู่น
จะเด่นจะเด่นชัดมากนะครับ
เออ
อืม
ฮะ เออ
ข้างบนเป็นสีรุ้งนะครับเป็นสีรุ้ง วันนี้ก็เลยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับสีรุ้งงดงาม เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ สิบสองนะครับกันยายนนะครับกันยายนนะครับสีรุ้ง สองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับ ครับท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นสีรุ้งนะครับ โอกาสเช่นนี้ไม่ได้มีบ่อยครั้งครับ โอกาสที่เราจะได้เจอเจอ นะครับธรรมชาตินะครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับค่อยๆขึ้นมานะครับ นะครับก็ค่อยๆขึ้นให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ถ้าไม่มีเมฆมันจะไม่นะ
เมฆดำนะครับ
อืม
ครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกัน เพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามครับช่องสอนจิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้เราก็มา
<laughs> คุณหมอดูว่า
ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เป็นช่วงเย็น
เกิดขึ้นในยามเย็นนะครับของวันที่
<laughs>
นะครับวันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นะ นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับโอ้ งดงามทีเดียวนะครับ ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามกับช่องสอนจิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ พบพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชม คลิปช่องสอนจิ๊บท้องถิ่นไทยครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ครับก็ขอสวัสดีครับ
เออว่ะธรรมชาติ มีลูกพักหน่อยตรงนี้
โอเค
แต่เต็นท์มาเยอะเยอะเยอะเลย
โอเคครับ